สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวการติดตั้งระบบ Wi-Fi เข้าไปในรถ nissan xtrail รุ่นจอ Navi มาจากโรงงานนะครับ โดยใช้จอเดิมนะครับ วิธีการที่เราจะไปโหมดสำหรับการสะท้อนหน้าจอหรือ Wi-Fi Mirroring นะครับ ผ่านจอเดิมนะครับ วิธีการก็คือขั้นตอนแรกกด Camera ก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม กด Camera สามทีนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าจอนี้นะครับ แล้วเราก็กด เอ ยู เอ็กซ์ ทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จับคู่โทรศัพท์นะครับ วันนี้ผมจะลองเอาเอา Samsung จับคู่ดูนะครับ ผ่านโปรแกรม Smart View ของโทรศัพท์ Samsung นะครับ รอสักครู่นะครับ ถ้าเป็นโทรศัพท์ยี่ห้ออื่นก็จะมีโปรแกรมของแต่ละโทรศัพท์ซึ่งจะไม่เหมือนกันนะครับ Samsung เขาจะเรียก Smart View นะครับ ถ้าเป็นพวก Oppo จะเรียก Wi-Fi Display ถ้าเป็น iPhone จะผ่านระบบ AirPlay ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็แล้วแต่เขาจะเรียกกันนะครับ เนี่ยครับ มาแล้วครับ ก็ดูทุกอย่างจากโทรศัพท์ได้เลยนะครับ เช่น YouTube นะครับ แล้วก็ลองกด Play ดูนะครับ นี่ครับ ก็ได้จอเต็มแล้วครับ นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงก็เพิ่มได้นะครับ ก็เปิดตรงที่พวงมาลัยเรานี่แหละครับเหมือนเดิม
ยกแล้วยกเล่า ยกแล้วยกอีก
เนี่ยครับ ก็สบายๆครับ ใช้ง่ายครับ
เข้าพรรษานี้ก็เหมือนได้พักยกน้ำสามเดือน
ไม่มีอะไรยุ่งยาก วุ่นวายนะครับ
ให้ตับได้ฟื้นฟูให้ดีขึ้น ดี
คราวนี้มันก็อยู่ที่ว่าอินเทอร์เน็ตบนมือถือเราอะเร็วแค่ไหนนะครับ อย่างกรณีนี้อินเทอร์เน็ตในมือถือของผมเองเนี่ยก็เริ่ม เริ่มจะหมด เริ่มจะหมดโปรแล้วก็จะช้านิดนึงนะครับ คราวนี้หลังจากเราอยู่โหมดตัวนี้แล้วนะครับ Wi-Fi แล้วเราจะกลับไปโหมดฟังวิทยุทำยังไงนะครับ โหมดเดิมของรถปกติ เราก็กด Camera หนึ่ง สอง สาม มันก็ขึ้นมาหน้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็กด เอฟ เอ็ม ไปนะครับ
กันตลอดระยะเวลา สี่ เดือน
หรือจะเลือกซีดี
ไม่ใช่แค่กิจกรรมสนุกสนานเพียง
ก็ได้นะครับ ก็เลือกซีดี
หนึ่งถึงสอง วันเหมือนในอดีต
อ่าคันนี้ยังไม่ได้ใส่ใส่แผ่นซีดี
นอกจากนั้นยังเป็นการสืบสานประเพณีท้องถิ่น
นะครับ เราจะดูซิโหมดยู เอส บี มันอยู่ไหน
การลงแขกดำนาให้คงไว้ในสัง
นะครับ อ่า โอเค เราก็มาโหมด ยู เอส บี นะครับ รถคันนี้ได้อัปเกรด อ่า ระบบลำโพงทั้งคันนะครับ ลำโพงหน้าใช้รุ่นใช้ Focal รุ่น อาร์ หนึ่งหกห้า เอส สอง แยกชิ้นนะครับ ส่วนลำโพงหลังใช้ Focal รุ่น หนึ่งหกห้า เอ ซี นะครับ แล้วก็ใส่ Bass Box เอ็น เอส เอ็กซ์ แปด วางใต้เบาะนะครับ Bass Box ก็จะมีตัวปรับอยู่ตรงนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองฟังดูว่าเปลี่ยนลำโพงแล้วนะครับ เสียงลำโพงชุด Focal กับ Bass Box ตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ขออนุญาตเพิ่มเสียงนิดนึงนะครับ จะได้ยินเสียงลำโพงชัดๆนะครับ
Yeah, I drive myself crazy 'cause I can't escape the gravity. I'm holding on. Why is everything so heavy? Holding on to so much more than I can carry. I keep dragging around what's bringing me down. If I just let go, I'd be set free. Holding on.
Why is everything
Just stop looking for love. Girl, you're young, you still got time. Girl, you're young, you still got time. Girl, you're young, you still got. Just stop looking for love. You still got time. Girl, you're young, you still got time. Girl, you're young, you still got time. This could be something if you let it be something. Don't scare me away. Turn some things into nothing.
I do my makeup in somebody else's car. We order different drinks at the same bars. I know about what you did and I wanna scream the truth. She thinks you love the beach, you're such a damn liar.
ครับ ก็คงจะพอเห็นภาพแล้วครับว่าลำโพงเสียงจะดีกว่าเดิม
Well, those great whites, they have big teeth.
ชัดเจนกว่าเดิมนะ ครับ เสียงเบสก็นุ่มหนักกว่าเดิมนะครับ
Well, they bite you, but you said that you would always be in love.
คราวนี้เราจะ กลับมาที่โหมด Wi-Fi นะครับแล้วก็ไปที่
But you're not in love.
Camera หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ครับ ก็กลับมาโหมด Wi-Fi ละนะครับ นะครับ เนี่ยครับ สะดวกสบายดีครับ เราสามารถดู Google Map ได้ด้วยนะครับ อ่า Google Map อยู่นี่นะครับ อ่า สมมุติว่าตะแคงเนี่ยครับ เต็มจอแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ขอจบการรีวิวสั้นๆ แค่นี้จากร้านเครื่องเสียง PMC นะครับ ขอบคุณครับ
ติดตามการรายงาน สิบห้า อันดับเพลงฮิตประจำสัปดาห์กับดีเจบุ๊ก
How we kissed when we danced on the
โอเค พอได้ไอเดียเสียงของสไตล์ Focal นะครับ ขอบคุณครับ